สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับสู่เกม Palworld ครับ วันนี้ผมจะพาไปเก็บแบบภาพ Legendary กันนะครับ แบบสีทองนะ แบบนี้ครับ นี่ อันนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นอาวุธขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสีทอง ซึ่งผมมีวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บนะครับ เริ่มจากอันแรกครับ เป็นธนู Legendary นะครับ มาครับ ลุย ธนู Legendary จะอยู่ที่อาราปาก้าคิงนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวทีนะครับ คิงปากา ตรงนี้นะครับ ไปครับ ตรงนี้อยู่ใกล้สุด หวดสักหน่อยสิอันนี้นะครับ ธนูเก่าสีทองนะครับ ดูนะครับ damage จะต่างกันเยอะ อันนี้ 247 ซึ่งถ้าเป็นธนูเก่าธรรมดา damage แค่ 65 เองนะครับ มันจะต่างค่อนข้างเยอะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น crossbow สีทองนะครับ ซึ่งตัวที่ drop อะตัวนี้นะครับ อยู่ที่บูชินะ ตัวนี้ครับเลเวล23นะครับ มันอยู่ในดันนะครับ ตัวนี้ตรงนี้นะ ปั๊บปั๊บนี่นะครับอันนี้นะครับ พิมพ์เขียวหน้าไม้ที่เราได้มานะครับ ถ้าเป็นหน้าไม้ธรรมดานะครับ จะอยู่ที่ damage 280 นะครับ ถ้าเป็น Legendary 490 นะครับ มันจะแรงกว่าประมาณเท่าตัวเลยนะ นี่นะครับ อุ้ยประมาณถ้าเป็นธนู 3 เท่านะครับ ถ้าหน้าไม้ก็ประมาณ 2 เท่า ตัวต่อไปนะครับ เราจะไปเก็บปืนพกนะครับ ปืนพกสีทองนะ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้บีทขึ้นนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ออก ซูมออกให้ไม่ซูมไม่ออกสิ เดี๋ยวตรงนี้นะครับนิดนึงตรงนี้บีทขึ้นนี่ครับ ปืนพกทองกับปืนพกธรรมดานะครับ ปืนพกธรรมดา damage 250 นะครับ ปืนพกทอง damage 625 นี่เกือบ 3 เท่าเลยนะ ถือว่ามันแรงกว่ามากนะครับ นี่นะ อาวุธชิ้นต่อไปนะครับ ลูกซองในตำนานนะครับ ลูกซองสีทองนะครับ ผมจะเปิดแผนที่ให้นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับซูซาคูนี่นะครับ อยู่บริเวณนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกซองในตำนาน 2 อัน อันธรรมดา damage 220 นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับตำนาน 385 อันนี้ถือว่าเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะครับ ลูกซองความคิดผมนะ อาวุธในตำนานชิ้นต่อไปนะครับ ปืนกลทองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เบลซามุสตรงนี้นะภูเขาไฟนะครับ ตรงนี้มันเห็นชัดไหมนี่นะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ครับไรเฟิลจู่โจมนะครับ ในตำนาน อันนี้แบบธรรมดาก่อนนะครับ damage 320 แบบระดับตำนานนะครับ damage 560 ก็เกือบเกือบเท่าหนึ่งนะครับ ผมว่าแรงเยอะอยู่นะ ชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็น Rocket Launcher หรือที่เราเรียกว่า RPG นะครับ จะอยู่ที่ตัวนี้ครับ Jet Dragon นี่นะครับอยู่บนหุบเขาเลยนะครับ สุด map เลย ตรงนี้ นี่นะ เอาละครับชิ้นสุดท้ายทุกคน Rocket Launcher สีทองนะครับ อันนี้แบบธรรมดานะครับ damage 10,000 แบบทอง damage 14,000 มันเพิ่มไม่เยอะนะ ผมว่าเพิ่มเยอะเลย 4,000 นะ แต่พอคิดเป็นค่าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันเลยดูไม่เยอะนะครับ เพิ่มมา damage ตั้ง 4,000 นะ นี่นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของแบบภาพ Legendary นะครับ ที่เป็นส่วนในส่วนของอาวุธนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับ จุ๊บจุ๊บ